สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ
นี่ค่ะแม่เอง
กำลังเตรียมตัวไปงานครับ
มืดแม่อย่าก้มหลาย
โกโก้จ้ะ
โกโก้ร้อนแม่นบ่ สั่งมาใหม่ ของแม่หน่อยอิหยัง โกโก้ปั่น อันนี้นม อันนี้อิหยังเคินชาหยัง จากนี้ไปงานสามกิโลครับ ใกล้ๆมื้อนี้ อ๋อสว่าเห็นรถผู้ใดจอดอยู่ข้าง
รถที่วัด
ๆรถพี่วัดศิวดล
ก็เรามานำหลังเฮาหั่นเด้
อ๋อคันนั้นน่ะบ่
เออ
จอดติดกัน เราขยับรถตู้มาจอดนี่เด้เพิ่นจอดอยู่หม้องนี้
อืม รถตู้เฮาขยับมาแล้วบ่
มาแล้วอยู่นี่ใกล้ๆ แม่หน่อยทำหน้าที่ ช่างผม ต้นโพนบาร์เบอร์
โอ้ย
มื้อแลงวัดจุกกะเฌอครับ มื้ออื่นเป็นวันหยุดแม่นบ่ มื้อแลงสิหลายอยู่ดอกพี่น้องสิมาหลายอยู่
วัดอิหยังพ่อ
วันที่ห้า
อ๋อวันพ่อ
ธันวา วันหยุด
ธันวา
วัดจุกกะเฌอกะ
ลายังบ่
เที่ยวนี้เป็นเที่ยวที่สามครับ
ลากำลังคิดอยู่นี่ว่าหม้องใด
เอ้า ก็มาเที่ยวที่สามเที่ยวนี้นะเที่ยวแรกตอนมาอยู่ใหม่ๆที่คนหลายๆนั่น เที่ยวแรกเลยเราบ่ทันได้มีรถตู้บ่ทันได้มีหยังนะขับรถปิกอัพคันดำนำมา มาทีหลังกับแม่หน่อย
ตอนลาใส่ชุดนักเรียนน่ะบ่
ก็ออกจากนี่นั่นล่ะไปแข่งอยู่ร้อยเอ็ดนะ
แม่นบ่
บ่แม่น
ใส่ชุดนักเรียนมาน่ะ
ใส่ชุดนักเรียนอยู่โคราชตั่วออกจากร้อยเอ็ดแล้วมาอยู่โคราช ออกจากนี้ ออกจากวัดจุกกะเฌอกลับไปแข่ง ร้องเพลงอยู่ร้อยเอ็ดตอนนั้นมันยังมีค้างอยู่งานเก่า
เฮาหอบลังมาเนาะตอนนั้น
ตอนนั้นที่มารอบแรกน่ะมากับแม่หน่อย ขี่รถ ปิกอัพดำนำหลังมา แล้วก็ซื้อลังสี่เหลี่ยมที่ลังใส่ของนะตอนนั้นมันอยู่ใหม่ๆบ่ทันมีลังมีหยัง
แม่น
คนมันหลายแรงแบกลังแบกหยังดันเข้ามาจั่งซี้เกือบมาบ่ได้นะ
พ่อประคอเป็นคนไปเบิกทางให้
พ่อปลาข่อใหญ่เป็นคน ขวางทางเข้ามาให้ รอบแรก รอบที่สองเราก็จอดรถอยู่ข้างหลังนะหม้องรถพ่อยุทธนะ อันนี้เป็นรอบที่สาม รอบแรกนี่โอ้ย คนหลายอีหลีเลย จำได้เลย เอาวางไว้หั้นน่ะ
โอ้สร้างหน่อย
อืม
โตนโพนบาร์เบอร์
อุ้ย
แต่สิเว้าอะเนาะว่ามันเรียบอยู่เด้อ
เอา
ต้องเรียบแล้วเนาะ
เอากินอันนี้แม่มันสิละลายเด้สั่งมาหม้องหนึ่ง
พี่มอนสั่งข้าวกินแล้วบ่ลูก
กินแล้วจ้ะ
ได้หยังกิน
ไข่ต้ม
โอ้แซ่บ
ข้าวต้ม
ชาบักนาวนี่แซ่บเด้อ
ไข่ต้มกับข้าวสวย
สั่งอยู่ไส
ไข่อันนั้นไข่ยางมา
ใครอ่ะ
สั่งเซเว่นบ่รึสั่ง Grab
สั่งเซเว่นจ้ะ
แต่ว่า เขานั้นมันกินได้
แซ่บอยู่ร้านนี้
พี่มอนสั่งเซเว่นกิน
ข้าวกับไข่แซ่บเดะกับน้ำปลา
ไข่ แม่นจ้ะข้าวกับไข่กับน้ำปลา
แม่น้อยก็มักกินข้าวกับไข่กับน้ำ
ข้าวมันกับไข่มันข้าวเหนียวอยู่เรือนต้มกินเทื่อละสองหน่วยแล้วก็เอาน้ำปลาอันนั้น
บ่มีเงินต้มไข่สองหน่วยกิน
จ้ำ
จ้ำนำกัน
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไข่ก็แพงแล้วเด้แม่หน่อย
ถุงบ่แม่นถุงหน่วยละหกสิบบาท
มันบ่แม่น
บ่ทุกมื้อนี้ยามเมือบ้านนั่นกับข้าวหลายหลายมื้อก็บ่อยากเดะต้มไข่กินสองหน่วยแล้วก็
แล้วเด้
เอาน้ำปลาใส่แล้วก็เอาข้าวเหนียวจ้ำ
ไข่อันนั้นพ่อไข่ที่พ่อเฮ็ดเละๆนะ
ข้าวกับไข่กับน้ำปลานี่จบแล้ว
ไข่ให้มันเป็นยางแหน่นะ
ยางมะตูม
ไข่ยางมะตูม
อืมต้มกินประจำอยู่บ้าน
พี่มอนไปกินไข่ยางมะตูมแล้วว่าไข่ไข่อ้อล่อเลยสองหน่วย
เทื่อละสองหน่วย ข้าวเหนียวปั้นใหญ่ใหญ่
อือ
ตอนนี้ขี้โพอ้อล่อเลย
อู้ยาวเหรอ
ยาวดอกมันต้องตัดให้มันเป็นอันนี้
ปล่อยมันยาวยาวโลดตกดากตกก้นเลยก้นลงมา
วัดจุกกะเฌอ แล้วก็สิกลับไปดอนเมืองมื้ออื่นครับ มื้อแลงก็เดินทางกลับกรุงเทพอีก
ว่าดอนเมืองบ่อยากกลับ
ดอนเมือง
โอ้ยได้ยินคำว่าดอนเมี่ยงแล้วหล่ารวยเลย
แม่ต้องไปซื้อยาเด้มื้ออื่นยาสิเบิดกิน
เฮาอั่น
มันอันที่ส่งมาให้นั่นบ่ที่อยู่นั่นบ่
จ้า
มันอยู่แถวลำลูกกาตั่ว
มันนี้เลิกตีใด
เฮาไปร้านอื่นก็ได้เดะเฮาอยู่พักอยู่แถวใดเฮาก็ลอง
หาเบิ่ง
ไปหม้องใกล้ใกล้ก่อน
นั่นแหล้ว
พี่มอนมันนี้เลิกตีใดมันตีหนึ่ง
บ่เกินนี้นะแถวนี้เนาะ
วัดจุกกะเชอบ่แม่นตีหนึ่งบ่
ตีตีสองเนี่ยละมั้ง
ประมาณนั้นล่ะ บ่บ่บ่โดนดอก เพราะว่ามันอยู่ในเขตอันนั้นอยู่
เดี๋ยวไปถามเพิ่นอีกรอบหนึ่ง
เคยมาสองเที่ยวแล้ววัดนี้
พี่หมอนยังบ่มาเดะเนาะตอนนั้น
บ่ทันมาดอก
มาแล้วรอบหนึ่ง
รอบแรกบ่ทันมา
วัดจุกกะเทอรอบสองมาแล้ว
รอบแรกเรายังบ่ทันได้มีรถตู้ขี่เลย <laughs> ยังขับรถปิกอัพคันดำอยู่
รอบรอบแรกยังเบิ่งคลิปอุ๋งอิ๋งอยู่เลย
ขับรถปิกอัพคันดำแบกลังเข้ามายังบ่แบบมาอยู่ใหม่ใหม่นะ
บูเข้ามาพอประคอไปไปนำทาง
บ่ทันมีลังใส่ของเลยซื้อลังแบกเข้ามาคนมันหลายแรงนะแบกดันคนเข้ามาเลย
โอ้ยอย่าฟ้าววี
แบกลังดันคนเข้ามาพอ อั่น
ตีมือเลยแม่หน่อย
ปลาข่อใหญ่พ่อใหญ่ปลาข่อใหญ่เลา อั่น เป็นคนนำทางมาให้
อีหลาอย่าก้มหัวแม่ล่ะเฮ็ดผมตรงๆหลังตรงๆ
แต่ก่อน
มันมักนั่งก้มหลังก็ยังว่านั่งเออ
กระจกมันอยู่ต่ำเอากระจก
ก็อย่าส่องก็ได้ดอกบ่จำเป็นต้องส่องเอาเงยหน้าเข้าไปเบิ่งเบิดโลดฮ้วยคนเฮ็ดให้มันงามอยู่แล้ว
เอือเสือช้าง
เสื้อช่าง
เขาเฮ็ดขี้ร้ายเขาบ่เฮ็ดให้ดอก
ต้นโพนบาร์เบอร์ครับวันนี้
มาเบิกกันสร้างที่เรียบอยู่ได หุ่น
งามเด้อ
พระเอกว่าได้อาบน้ำ
อาจารย์แม่ลงมือเอง
นี่ยังสวยอยู่ได
พ่อเอกบ่อาบน้ำอีกแล้ว
กำลังสิอาบนี่แหละถ่ายคลิปแล้วนี่แหละ
แต่ว่าพ่อเอกเราข้าวเดียวเดะ
ใกล้ๆเองสามกิโลเองนี่
สามกิโล
ขี่ออกไปนี่ก็ฮอดแล้ว
มื้ออื่นเสือมา
เสื้อส่งมานี่บ่
เพิ่นร้านเพิ่นสิมาส่งเราอยู่นี่ อยู่
อ๋อ
มันสิมีหม้องใส่บ่ล่ะรถ
ดอนเมือง ร้อยห้าสิบตัว
บ่หลายดอกร้อยห้าสิบตัว
แต่เต้ยว่ามาสองร้อยบอกว่ามันสิบ่มีบ่อนใส่
บ่มีหม้องใส่อย่าเอามาหลาย
มาแล้วเด้อจ้าเสื้อมื้ออื่นอย่าลืมเด้อ
มันสิเต็มแล้วเดะนี่ของ
พ่อแม่
เสื้ออันนั้นบ่ทันได้ส่งให้เพิ่นอยู่เสื้อเบอร์ใหญ่ที่ว่านะบ่ได้หาเบิ่งในรถแหม
ที่จองบ่จ้ะ
เพิ่นโอนเงินมาเรียบร้อยแล้วสองตัว
แน่มื้อคืนนี่เอาลงมาอยู่เดะ
แน่บ่แม่นขายเบิดแล้วบ่
ขายเบิดแล้ว
ฮะ
ก็บ่เอาไปส่งบ่บ่
มันสิส่งยามใดล่ะให้ส่งให้เต้ยที่อยู่ให้เต้ยเต้ยว่าเสื้อมันอยู่นี่ไปเบิ่งเบิ่งเด้อก็บ่ทันได้เบิ่งนี่
เอาก็บ่บอกตั้งแต่มื้อเมือบ้านป้าดาก็ไปส่ง
เมือบ้านจั่งใดเขากำลังมามามื้อนี้นี่เองแชตมาหว่างมื้อวานมื้อก่อน
มันมีอยู่หกเอกอยู่เหลืออยู่
เบอร์สามเอกหรือเบอร์หยังนี่แหละสองตัว
สามเอกบ่มีมันเบิดอะ
จั่งใดสิได้โอนเงินคืนให้เพิ่นติ
นี่คันเพิ่นบ่เอาตัวใหม่
นี่เด้รอบใหม่มันจะมาอยู่นี่เด้จ้ะ
เอาหล่อใหม่ก็ได้
รอบใหม่เป็นแบบที่หมอนใส่นี่ แต่ว่าคนละสี มันเป็นสีออกสีโอรส แล้วก็สีฟ้า แล้วก็สีอิหยังวะ อีกตัวหนึ่ง แล้วก็มีเสื้อแขนยาว
ครับมื้อแลง
เห็นบ่แต่ว่ามันแตกปลายเนาะ
วัด จุกกะเฌอ
ซื้อบัตรจองตั๋วเข้าดาวเด้อจ้า
ซื้อบัตรจองตั๋วก็ทักพ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจครับ
ทักหาพ่อเอกเด้อ
แต่ไปมันมาให้หนูไปตัดเป็นตัววีว่าซั่นเวลาร่อนมันสิลงร่อนอยู่ว่าซั่นหนูก็เลยเอาให้มันยาวกว่านี้ก่อน
ทักเข้ามาเลยครับ ซื้อจักใบก็ โอนตามจำนวนแล้วก็ส่งที่อยู่เบอร์โทรรหัสไปรษณีย์ที่ชัดเจนครับ เดี๋ยวส่งให้ครับ
เอ้ยแล้วซิลกี้อยู่ไส
บัตรก็เป็นในรูปแบบของ สคสครับ มีลายมือ เขียน มีลายเซ็นลายมือ สำหรับวันที่ สามสิบเอ็ด ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ต่อด้วยการขึ้นบ้านใหม่วันที่หนึ่งครับ รถแห่หน่วยสองครับ พระเอกเขมกมลชัย ช่วงปีใหม่พอดีครับ พี่น้องก็อยู่ในช่วงหยุด วันพักผ่อนวันหยุดยาวครับ ตอนนี้จากที่ได้ตอบแชทพี่น้องจากทั่วทุกสารทิศครับ ต่างจังหวัด ส่งบัตรไปให้เพิ่น เพิ่น เพิ่นทักมา มีแต่เพิ่นว่าสิมาครับ ส่วนมากว่าจะมาเดะ อยู่ใกล้ใกล้ก็ยังสิมาอยู่ ปกติเพิ่นสิส่งให้แต่บัตรแต่เพิ่นสิบ่ได้มานะ เที่ยวนี้สิมาหลายครับ จากต่างประเทศก็มีครับ
เฮ้ยแม่อ้อมสิมา
งานรอบนี้
แม่อ้อมสิมา
รับประกันครับ พี่น้อง เอฟ ซี แน่นแน่นอนครับ
เดี๋ยวเราเอา
เสร็จแล้วต้นโพนบาร์เบอร์
ตรงเดะเลยเห็นบ่มาสิหนีบให้เอก
อืม
มาสิหนีบให้
อาบน้ำก่อน กินน้ำกาแฟถ่าก่อน
จักโมงเลยสิห้าโมงแล้วไห
ไกลๆเองสามกิโล
สิห้าโมงแล้ว
พี่น้องก็อย่าลืมจะผ่านครับมื้อแลงวัดจุกกะเฌอ
รอก่อนรถเธออยู่ไสเนี่ย
อำเภอศรีราชาจะย่างไปนี่ก็เห็น จังหวัดชลบุรีครับ
อยู่เหนียบข้างหลังเห็นไหม
ฝากพี่น้อง ติดตามช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ ติดตามทางเพจนำครับ พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ